ครับสวัสดีครับพี่น้องสหายสายเขียวทุกท่านนะครับ ผมก็ยังอยู่ที่สวนพอเพนะครับของคุณพี่มหาการกูปีนะครับ นี่ก็เป็นภาพเก่าๆที่เราได้ถ่ายไว้นะครับ สมัย3 ปีที่แล้วที่ยังเป็นป่าเป็นหยังอยู่นะครับมาทันเฮ็ดอิหยังพออย่างนะครับ ตอนนี้ก็สิมาอยู่ในสวนพร้อมเพในโซนของโคกหนองนาโมเดลตามศาสตร์พระราชานะครับเนาะ ก็เป็นจังไดนั่นก็ติดตามชมในคลิปต่อไปเลยเด้อครับ
ครับผมนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับของ คุณพี่ ก้านนะครับ แต่ว่า มา พอกันอีกคือเก่าเป็น EP 2นะครับ ผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือ เป็น EP 2นะครับสวนเดิมแต่ถ่ายทำใหม่ เป็นสวนเดิมแต่ว่า ผมมาเมื่อก่อนปีก่อนทำไม เป็นไร่เป็นนาอยู่เป็นที่ทำนาอยู่ แต่ตอนนี้ทำไมเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีพวก เห็นไหมมีคลองมีสระเป็นคือพูดง่ายๆระบบมันเป็นโคกหนองนาครับ มี ที่เราเห็นเนี่ยนี่ก็ที่เรากำลังจะเดินนี่ก็ที่สะพาน
ครับนี่แหละผมแปลกใจก็คือ ผมมาเมื่อปีกายผมเคยมาเล่นด้วยมีแต่ป่า
ครับมีแต่ป่า
แต่เห็นพี่ทำนาแล้วทำไมพี่เลิกทำนาครับ
อ๋อคือทำไมต้องเลิกทำนาเพราะทำนาไปก็ เราทำนาก็ลงทุนสูงไหนค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ ทีนี้พี่เลิกทำนาแล้วพี่มาทำแบบนี้พี่เอาอะไรกินหรือกินอะไร หรือยังไง
คือตอนนี้มีอะไรกินผมก็จะมีแนวคิดที่ว่าทำให้บ้านเห็นคือเรา จะมีนาอยู่หน่อยหนึ่งเมื่อก่อนแต่นี้เรายกเลิกแล้วแต่นี้เราก็เอามีปลูกผักปลูกอะไรไปแลกเขา
อ๋อครับ เรื่องอาหารการกินนี่คือเราใช้แบบแบ่งปันหรือว่าแลกเปลี่ยน
แบ่งปันแลกเปลี่ยนสองอย่างเลยครับทั้งแบ่งปันทั้งแลกเปลี่ยนเพราะว่าบางทีชาวบ้านที่มาปั๊บเขามาขอโน่นนี่ผมให้ฟรีมาหน่อไม้ผมให้ฟรี
ครับ
นะมาขอพวกหญ้าพวกไอหมามุ้ยอินเดียนี่เขาให้ฟรีหมดทั้งพริกทั้งอะไรครับ
ครับ ทีนี้โครงการนี้ได้มายังไงครับคือมีคลองมีอะไรเห็นขุดคลองขุดอะไรเป็นโครงการส่วนตัวหรือว่ามีหน่วยงานอะไรส่งเสริมมาครับ
มันมีของ เพื่อนแนะนำมาก่อนที่มาที่ไปนะเพื่อนแนะนำว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยอเมริกาลองไปปรึกษาเขาดูที่มันมีโครงการอะไรโคกหนองนาเขาบอกอย่างนี้ผมก็เลยไปถามพอไปแล้วเขาบอกว่าเต็มแล้ว มาช้าไป
โครงการโคกหนองนานี่เป็นของเครือข่ายอะไรครับ
ของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ
ของอำเภอขุขันธ์
อำเภอขุขันธ์ครับกรมพัฒนาชุมชน
อ๋อครับครับครับ ทีนี้เขามีให้จดลงทะเบียนทำใช่ไหมครับ
เขามีให้ลงทะเบียนทำนะครับ
แล้วพี่ไปนี่ไปไม่ทัน
ไปไม่ทัน
เขาว่ายังไง
เขาบอกว่าเต็มหมดแล้ว
หมายถึงว่าเต็มโควต้าหรือ
เต็มโควต้าครับโควต้าที่สมัคร
อ๋อครับ ครับที่
213ครัวเรือนเต็มหมดแล้ว
อ๋อทีนี้แล้วทำไมถึงได้มาครับ
ก็ผม บอกว่าเต็มเขาก็บอกว่าเล่าไม่เป็นไรผมทำไว้บ้างแล้วนิดหน่อยครับ ผมทำไว้แล้วพวกไอ้
อ๋อ
เศรษฐทฤษฎีใหม่ผมทำไว้แล้ว
ครับ ครับทีนี้เขาก็เลย
เขาก็เลยขอเบอร์โทรขออะไรไว้เขียนใบสมัครไว้พอผมเบอร์โทรเขียนใบสมัครไว้ มาถึงแค่ <coughs> ร้านกาแฟไปนั่งกินกาแฟแป๊บเดียว เขาโทรหาเลย
ภายในวันนั้นเลยใช่ไหมครับหรือ
ภายในวันนั้นเลยครับ
อ๋อครับทีนี้ พอมาขุดนี่ได้ประมาณกี่ปีแล้วครับนี่
เพิ่งขุดตอนนี้คือครบปีพอดีเลยครับ
ครบปีเดือนนี้
เดือนนี้ครับครบปีพอดี
พอดีทีนี้ต้นไม้ทำไมมันปลูกก่อนหรือว่าหรือยังไงทำไมต้นพยุงอะไรที่มันโตๆนี่ครับ
อ๋อผมปลูกก่อน ปีหนึ่งนะครับผมมาทำเป็นเหมือนคะนาใหญ่
อ๋อหมายถึงว่าเอาทุนตัวเอง
เป็นคะนาทองคำครับ ใช่ครับ
ดันนาขึ้นมาก่อนหรือ
ใช่ครับ
อ๋อจะทำให้เป็นคณะทองคำ
ทำกันน้ำ ใช่ครับคะนาทองคำก่อน
แล้วก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ในตัว
บนต้นไม้ในตัว
อ๋อครับผมถึงว่าเอ๊ะทำไมปีหนึ่งทำไมต้นไม้มันโต โตเร็วจัง
2 ปีพอดีครับนี่2 ปีพอดี
อันนี้ปลูกก่อนนี่คือปีที่สอง
ครับปีที่ 2ครับ
2 ปีครับทีนี้พอเราได้โคกหนองนามานี่ทางพชเขามาดูแลมาจัดการให้ทุกอย่าง
ใช่ครับทุกอย่างเลย
เรื่องค่าใช้จ่ายค่าอะไร
เรื่องค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งค่าขุดค่า ไอ้ต้นผลไม้เขาก็เอามาให้
อ๋อครับครับในงบประมาณของพช
ใช่ครับ
ครับทีนี้เราก็เดินเดินไปดูตรงที่สระพชพชเก็บขุดให้นะครับเขาขุดให้เป็นลักษณะแบบไหน ได้กี่ไร่ครับของพชนี่
ผมเป็นโครงการ3 ไร่ครับ
3 ไร่
แต่พื้นที่ตรงนี้มีอยู่3
สาม
ไร่ 2 งานครับ
อ๋อก็เลยขุดตรงนี้เลย
ครับทั้งหมดเลยครับ
แต่ฝั่งขวามือใช่ไหมจะเป็นของพช
ทั้งหมดเลยของพชหมดฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ของพชเหมือนกัน
อ๋อครับครับครับ ทีนี้พอเราขุดเสร็จปุ๊บเราปลูกต้นไม้หรืออะไรเป็นยุทธศาสตร์แบบให้ช่วยเหลือต้นไม้หรืออะไรก่อนคุณปลูกก่อนหรือว่ามีการคุมดินอะไรไหมครับ
คือผมเอากล้วยมาก่อน เพราะพชเขาไม่มีของให้ช่วงนั้นนะครับเอากล้วยมาก่อน
ครับ
กล้วยแล้วก็ หาใบไม้หาปุ๋ยคอกตามชาวบ้านมาเพื่อจะมาโรยตามดิน
ครับ
ให้ดินปรับสภาพ
ครับ มีการอบรมไหมหรือว่าให้ความรู้อะไรบ้างไหมมาดูฝั่งตรงสายนี่ครับ มีการอบรมเรื่องให้ความรู้อะไรบ้างไหมครับการ บำรุงดิน
ก่อนที่เราขุดเราเคยไป อบรมมาแล้วกับที่บ้านเตาเหล็กมาประมาณ5 วันแล้วครับ
5 วันที่โครงการเขาให้ไปอบรม
ใช่ครับก่อนที่จะขุด
ครับ แล้วก็สอนวิ
ใช่ครับ
ธีการปรุงดิน
ใช่
ครับแต่นี้พอมาขุดแล้วเราก็มาใช้จริงใช่ไหมครับ
ใช้จริงเลยครับ
ครับเริ่มจาก ห่มฟางก่อนหรือว่า ปลูกกล้วยก่อนหรือยังไง
เริ่มจาก เอาปุ๋ยคอกมาหว่านก่อนทั้งหมด
ตรงที่ขุด
ตรงที่ดินว่างเปล่าเพื่อให้มีธาตุอาหารของดิน
อ๋อครับ
เพื่อให้มีจุลินทรีย์ให้หญ้ามันขึ้นมีจุลินทรีย์ก่อน
แล้วก็ แล้วก็ค่อยปลูกหรือว่า
ปลูกกล้วย
อ๋อครับ
เอากล้วยมาลองก่อนค้รับ
ทีนี ต้นไม้ที่เขาให้มานี่เป็นต้นอะไรส่วนมากครับ
ต้นที่เขาให้มาผมเป็นคนลงชื่อว่าผมต้องการต้นมะพร้าวเยอะ มะพร้าวน้ำหอมเยอะ
บ่แล้วได้มาประมาณกี่ต้นครับ
100 ต้นนะครับ
ได้เป็นร้อยเลยบ่
ครับ
ภายใน3 ไร่นี่
3 ไร่ครับเป็นร้อย
3 ไร่นี่เป็นร้อยต้นทีนี้ปลูกเสร็จ
ครับ
ครบหมดหรือว่าเอาไปปลูกที่อื่นบ้างหรือยังไง
ปลูกรอบโคกหนองนานี่หมดเลยครับ
อ๋อครับครับแล้วมีหน่วยงานอะไรมาตรวจสอบไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแต่มีเพื่อนๆมาเยี่ยมมาเล่นด้วยหรืออะไร
ครับ มีมาตลอดครับมีคนมาดูงานแล้วนี่จะมีมาตลอดกับทีมงาน
อ๋อครับ นี่คือต้นพร้าวใช่ไหมครับต้นพร้าวที่เขาให้มา
ใช่ครับนี่ต้นมะพร้าวที่เขาให้มา
เขาเรียกมะพร้าวอะไรครับนี่
มะพร้าวน้ำหอมครับ
อ๋อครับ
มะพร้าวน้ำหอมอันนี้
ให้มาลูกเล็กๆหรือว่า
เขามาเป็นต้นขนาดนี้แล้วครับที่ขึ้นมานี้อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณปลูกเดือน 10แล้ว
อืมครับ ทีนี้ก็คือมีคำถามเกิดขึ้นว่าเมื่อคุณไม่ได้ทำนา แล้วคุณจะเอาอะไรกินแล้วคุณจะทำ จะดำรงชีวิตอยู่ยังไงกับการที่ทำโคกหนองนากับป่านี่ครับ เราจะหากินอะไร
คือโดยตามหลักแล้วโคกหนองนาต้องมีนาด้วยครับ
อ๋อครับ
แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ผมมันเป็นตรงที่ รับน้ำมาพอดี ก็เลยไปปรับพื้นที่นิดนึงเพราะว่าน้ำมันมาแล้วมันพัดมาเนี่ย เมื่อภูมิประเทศไม่ให้เป็นทางน้ำพอดี
อ๋อครับครับ
ก็เลยปรับเปลี่ยนทีนี้ผมก็เลยแนวคิดว่าเราอ่ะปลูกกล้วย ปลูกต้นไม้ นะต้นไม้เยอะๆใช่ไหมนี่คือของกินหมด
ครับเป็นสวนเนาะ
ผมก็เอาไปแลกเขาหรือให้เขาไปเนี่ยเขาชาวบ้านเขาก็ให้มากินเพราะผมคำนวณแล้วกับการผมกินข้าว ปีหนึ่งมี12 เดือน
ครับ
2 เดือนกินกระสอบหนึ่ง
ครับ
ก็เท่ากับ6 กระสอบ6 กระสอบใช้เงินในการซื้อกินก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทนี่ในการซื้อกินหรือซื้อข้าวหรือ
ซื้อข้าวสารครับ
อ๋อครับ
ซื้อข้าวสารมาประมาณ 2,000 กว่าบาท
ครับทีนี้ระบบน้ำล่ะครับนี่เห็นมีท่อมีอะไรนี่ครับ
อ๋อระบบน้ำเขาไม่ได้ปลูกมาผมก็ เก็บพ่อ VC เก่าๆนี่มาก็เลยเก็บถังนั้นเขาโยนทิ้งมาผมก็เก็บอันนั้นไม่ได้ซื้อนะครับแทงน้ำ ก็เลยมาวางระบบน้ำ
ครับหมายถึงว่า ระบบน้ำนี่เขาไม่ได้จัดการให้ใช่ไหมพช
ไม่ได้จัดการเองหมดทุกอย่างครับ
อ๋อหมายถึงว่าเขาให้ต้นไม้
ครับ
ให้ ค่าขุดค่าอะไรมา
ครับผมเขา
ค่าเกลี่ยดินค่าอะไรหมดทุกอย่าง
มาขุดให้เราหมดเลยเขาให้เฉพาะต้นไม้เรามาปลูกเองอย่างเงี้ยที่เขาให้มาต้นมะม่วง
ครับ อันนี้ก็ใช่ป่ะ
ใช่หมดครับมะม่วงมีมะม่วงมะพร้าว มะม่วงนั้นมะพร้าวแล้วมีมังคุด
ครับ
แต่ กล้วยเราหาเองครับ
บ่
กล้วย
โอ้นี่
พวกนี้
ดินสภาพอย่างนี้นี่ปรุงยากไหมครับนี่
ใช่ครับนี่ตอนคือดินดาดที่เราต้องปรับสภาพในนานมากอย่างน้อยต้อง3 ปี
ครับ
ตอนนี้ผมมาเอาน้ำหมักหอยเนี่ยมารดมาก มารดให้ดินมันชุ่มมันเริ่มดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าหญ้าเริ่มขึ้นแล้วถ้าดินมันดีหญ้ามันก็จะขึ้น
คิดว่าประมาณ3 ปีน่าจะปลูกอะไรขึ้นหรือปลูกอะไรได้เนี่ย
ครับผม
ตอนนี้ผ่านไปปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วครับ
แต่ก็มีเห็นต้นหญ้า อะไรหญ้าหวานหญ้าอะไรขึ้นก็ปลูกเอง
ครับปลูกเองหมดทุกอย่างทั้งหญ้าแฝก
ครับ นี่ต้นอะไรข้างหลังนี่สูงๆนี่เครือ
อันนี้มะม่วงอินเดียครับ มะม่วงอินเดีย
มะม่วงอินเดียมันเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นอะไรเป็น
เป็นคล้ายๆเป็นถั่วเป็นสมุนไพรครับสมุนไพร
บ่มีลูกมีอะไรแล้วกินลูกบ่หรืออะไร
มีกินลูกครับลูกให้แก่แล้วกินลูก
อ๋อครับเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปตัวที่มีลูกเนาะ
ครับ
ถามหน่อยแทงน้ำนี่คือทำเอง
ทำเองหมดเลยครับทุกอย่าง
หมดทุกอย่างแต่ว่างบประมาณไม่มีให้ระบบน้ำไม่มีนะครับจากพช.
ครับ ไม่มีให้ครับ ไม่มีครับ
ครับทีนี้เรามาทำเองเพราะว่าน้ำสำคัญใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออันดับแรกนี่เราต้องมีน้ำก่อนแต่ว่าถ้าเราขาดน้ำนี่
ครับ
ขาดระบบน้ำนี่เราต้องใช้ระบบหิ้วกระหาบ
ครับผม
แรกๆนะใช้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับแล้วมันเป็นยังไงมันจะรอดไหมถ้าหิ้วกระหาบ
ก็ไม่รอดเพราะเราเหนื่อยเราไหนแต่ถ้าเลยไปได้ความคิดไปรู้จักเพื่อนไหมหนึ่งเรื่องโซลาร์เซลล์
ครับ
เราลดต้นทุนในการประหยัดพวกอะไรค่าใช้จ่าย
ครับโอ้นี่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ป่ะ
ใช่ครับจะสูบเอาน้ำขึ้นไปเพราะโซลาร์เซลล์มันต้องใช้กลางวันใช่ไหมครับ
เดินไปดูใกล้ได้ไหม
โดยที่เราไม่ต้องใช้แดด ทีนี้
เดี๋ยวไม่ต้องใช้แดดหมายถึงว่าไม่ต้องแดดมากหรือ
คือเราไม่ต้องเหนื่อยคือเวลามีแดดเราก็นี่แดดว่า ถ้าเราต้องใช้แบตเตอรี่เก็บน้ำมันต้องตอนเย็นใช่ไหมครับแต่ตอนวันใช้แดด
อ๋อครับเข้าใจ
ทีนี้พอเราก็เปิดน้ำสูบเข้าถัง
ครับ
พอตอนเย็นปุ๊บเราก็ปล่อยน้ำรดต้นไม้
หมายถึงว่าให้แดดมันทำงานแต่เราไม่ได้ทำ
ใช่ ไม่ได้ทำครับ
พอแดดหมดเราถึงมาทำงาน
ใช่ครับ
เหมือนกับเราทำงานในห้องติดแอร์เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องโดนแดด
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ความคิดเนาะ
ครับก็เอาน้ำไว้ก่อน
ก็ ขับดัดแปลงใช้ได้ไม่ใช่ว่าแดดออกตอนนี้เราไปรดมันก็ร้อนทั้งคนทั้งน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วต้นไม้จะเหลืออะไร
ครับ
มันก็ร้อน
ก็ร้อนเช้าเหมือนกัน
<laughs> อันนี้ความคิดนะครับ
ครับ
ดัดแปลง อะไรนะ ปรึกษากัน
ครับปรึกษา
แลกเปลี่ยนความคิดกัน
แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
ครับงบประมาณตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ถังกับ
งบประมาณนี้ถัง ขอเข้ามาฟรี
ของอะไร
ของโรงเรียนเห็นไอ้ตัวถังผมเขาขอแล้วมันผุมีรูมากผมก็เอามาปะ
โรงเรียน โอ้มันรั่วเขาเตรียมจะทิ้ง
จะทิ้ง
อ๋อครับ
ผมก็เอามา
ไหนไปดูตัวข้างล่างมันเป็น
รีโนเวท
ไปปะผุยังไงถึงอยู่
ปะผุโดยมีการอะไรเทปูนข้างในแล้วก็ติดอะไรครับเนี่ยดินน้ำมัน
อ๋อครับ
แล้วก็มีไอ้ติดแผ่นนิดหน่อยตอนนี้ทดลองแล้วมีน้ำโอเคแล้ว
ทีนี้ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงแล้วครับ
ใช้ได้จริงหมายถึงว่าเรา
สูบน้ำขึ้นไปไว้
แล้วงบประมาณเหล็กเลยเราทำเองซื้อเอง
ทำเองหมดเลยครับ
ครับ
ก็ตีไปเนี่ยก็ตีไปประมาณ 2,000 กว่าบาท
ค่าแรงเราทำเอง
ทำเองครับ
ทีนี้ออกแต่มีแต่ค่าเหล็กกับค่ารถเชื่อมค่าอะไร
ครับครับผม
อ๋อครับทีนี้ก็ใช้ได้จริงก็คือทั่วแปลงนี่ ใช้ตรงนี้เลยไหมหรือว่ามีตัวอื่นอีก
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับ
ภายในแปลงโคกหนองนานี่
ใช่ครับ
อยู่ได้
อยู่ได้
โอเคครับเดี๋ยวเผยเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
ว่าเราจะทำยังไงต่อไป กับการจัดการแปลงแล้วว่าเพราะว่าทางพช.นี่ให้มาเฉพาะ การขุดแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูก
ครับ ครับ
เงินลงทุนเรื่องระบบน้ำไม่มี
ไม่มีครับ
เราต้องจัดการเอง
ครับ
ถ้าเราไม่มีเงินทุนแล้วก็ระบบหิ้วกระหาบ
ครับ
หรือว่าอาจจะมีไดโว่เล็กๆมาใช้ก็ยังอยู่รอดนะครับทีนี้ไปดูฝั่งนู้นครับมันเป็น
ครับ
ผมเห็นว่ามีการขุดเพิ่มเติมหรืออะไร
ครับคือผมจะปรับเพราะว่าตอนนั้นมันเจอไอ้นะดูน้ำหลากมาครับน้ำหลากมาแล้วก็มันจะพัด
โอ้พี่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ
ผมเพลินผ่านลวงเห็นอะไรนี่เลี้ยงอะไรนี่
เลี้ยงมดแดงครับ
โอ้เขาเลี้ยงกันยังไง
มดแดงก็หนึ่งให้น้ำมันกินแล้วก็ ให้ข้าวมันกิน
เอาอธิบายนี้ก่อนจะเลี้ยงทำไงก่อนเอา
มันก็ไม่ไปไหน ก่อนจะเลี้ยงอันดับแรกเราอันดับแรกนะครับหา มดแดงมาเลย
ไม่ปลูกต้นไม้แบบไหนอะไรต้นไม้เอาแบบเอา
ต้นไม้เน้นตัวที่ไม่ผลิใบมันจะมีต้นมะม่วงกับต้นยางนา
ที่มีใบหนาหรือใบบาง
ใบที่มันไม่ผลิใบมากมันไม่เกี่ยวกับใบมาง
อ๋อหมายถึงว่ามันไม่ร่วง
ไม่ร่วง
อ๋อครับครับ
ไม่ร่วง
ทีนี้เรามาทำยังไง
ก็อันดับแรกเราไม่ร่วงปั๊บเราก็หามดแดงมาปั๊บ
ครับ
หามดแดงมาปั๊บเราก็เอาผ้าชุบน้ำมันรัดเพื่อไม่ให้มดแดงมันลงมา กินอาหารสกปรก
หมายถึงว่าเอาให้มันอยู่ข้างบนอย่างเดียว
นี่ ข้างบนอย่างเดียว
คือตัดวงจรไม่ให้ลงมาข้างล่าง
ใช่ครับ
เพื่อ
เพื่อไม่ให้มันมากินอาหารสกปรก
หมายถึงว่าพื้นดินเราอาจ
กินพวกแมลงเล็กๆที่มันตายมันมากัดกินไปแล้วมันหิ้วไปขึ้นไป
อ๋อ อ๋อครับทีนี้ เราจะเอายังไงกับมันและได้ผลผลิตอะไรจากมันบ้าง
ก็หนึ่งเราทีนี้คือทำที่ใส่น้ำแล้วเราก็ทำที่ใส่อาหารใส่ข้าว
อ๋อครับ
แล้วอย่าลืมว่ากำจัดศัตรูมดแดงด้วยนะครับ
มันเป็นอะไรตัวอะไร
มดดำกับปลวก
มดดำหมายถึงว่ามดดำตัวใหญ่ๆข้างๆคงเคงใช่ไหมที่คงเคงเดิน
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับต้องกำจัด
ส่วนมากจะเจอต้นว่าต้นอะไรเนี่ย
ใช่ครับต้องกำจัด
มันเป็นยังไงมันแพ้กันยังไง
มันจะสู้กันแล้วมันจะไม่มีเวลาหาอาหารมันทำให้
อ๋อทีนี้พอ เราเลี้ยงเลยแบบนี้ปุ๊บนี่มันจะขึ้นทำรังใช่ไหม
ใช่ครับทำรัง
มันมีวิธีการเลี้ยงแบบ ละเอียดไหม
มีครับ เพราะว่าไอ
เอาพูดคร่าวๆก็ได้ครับ
เราต้องรู้จักไอ้ต้นมดแดงไอ้มดแดงนะครับมันจะมีแม่นางพญา
อ๋อครับ
ในการใช้มดงาน
ครับ
เราก็ใส่แค่ข้าวนี่มันก็ขึ้นไปทำรังของมันเองง่ายๆแต่รังหนึ่งเนี่ย
อืม
คือเวลาไอ้วิธีการสอนจริงๆผมอยากจะพูดคือทำยังไงไม่ให้รังมันแตกถ้ารังไม่แตกนะ ประมาณเดือนหนึ่งเรามาเอาใหม่
อ๋อครับ ในความรู้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับเนาะนี่ไปผมเห็น อาจจะเดินผ่านไปแล้วไม่ได้เห็นครับรังมดแดงเนาะแล้วมาดูไอ้ตรงที่ขุดใหม่นี่คืออะไรครับขุดเพิ่มหรือยังไง
ที่ขุดคือปรับ สภาพตอนที่น้ำมา
หมายถึงว่าเราปรับเปลี่ยนเองลงทุนเอง
เปลี่ยนเองครับ เปลี่ยนเองเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นทุ่งนาเพราะเมื่อตอนน้ำมามันน้ำมาแรงมากประมาณเดือ
อ๋อครับ เอาเข้าไปดูได้ไหมนี่
น 10
เข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดินเข้าไปดู เพราะว่างบประมาณเขาให้มาขนาดนี้เราก็ขุดขนาดนี้
ครับ
ก็ผ่านงบไปแล้วทีนี้เราไม่พอใจเราก็เพิ่มได้เพราะเป็นที่ของเรา
เพิ่มได้ครับ ใช่ครับ
ทีนี้การขุดเพิ่มนี่เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
คือตอนแรกที่ผมขุดเพิ่มแล้วก็ทำพวกไอ้ ฝายน้ำล้นเพื่อให้น้ำมันพัดมาแล้วมันก็มีน้ำอยู่แต่ถ้าตอนที่น้ำมันมาจากที่สูงมาก
ครับ
มันมาอยู่จุดตรงนี้
โอ้ตรงนี้มันต่ำเหรอ
มันเป็นจุดต่ำมาพอดีครับ
slope ลงมาจาก
คือมันมีเนินอยู่ฝั่งโน้นที่เขาปลูกไร่มันไร่อะไรเนินสูง
ฝั่งตรงนู้นจะสูง อ๋อครับครับครับ ทีเลยขุดเองเลย
ก็เลยขุดตรงนี้เองปรับเพื่อจะ ได้ ได้ประโยชน์มากขึ้นจากที่เราทำนามันก็ได้อยู่ประมาณ ที่ตรงนี้นิดเดียวเองที่นาผมทำนาอยู่ประมาณ4 กระสอบ
ครับ
ปีที่แล้ว
ได้สี่กระสอบก็พออยู่พอกินคนเดียว
ครับก็เลยมาปรับคิดว่ามาปรับในเราได้ปลากินตลอด
อ๋อ แล้วทำไมทำเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับทำไมไม่ให้มันเรียบหรือยังไงพื้นนี่
คือให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดเวลาเราทำเรียบเดี๋ยวน้ำมันเซาะไปมันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้เป็นแนวคิด
แนวคิดครับ
ที่บางคนไม่รู้นะ
ครับคือให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อ๋อผมถึงว่า
แต่มันไหลไปมันก็ไหลไปอยู่ตรงไอ้เนี่ย
ทำไมไม่เอาจอบเขี่ยผมถึงว่าอยู่
ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด
ครับครับเป็นแนวคิดที่ดัดแปลงมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะธรรมชาติ
ใช่ถ้าพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือไคเซน
เรา
ไคเซน
ไคเซนอ๋อครับครับแปลออกมาก็คือ
ครับ แปลมาไคเซนคือการปรับปรุงให้ดีที่สุด
ใช่มันเป็นของธรรมชาติปรับปรุงเอง
ครับ
ผมถือว่าทำไมมันตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเหมือนกับคนเหมือนกับพชที่ขุดให้
ครับคือไม่ทำให้เรียบเพราะว่ามันจะได้ดูแบบกลมกลืนธรรมชาติแล้วมีทางน้ำออกไป
ครับ ทีนี้มีการติดตามไหมครับจากพช
มีครับตอนนี้จะมีการคือมีการตรวจประเมินทีมงานเพราะอะไรในสัญญาเราเขียนไว้5 ปี มีการตรวจเยี่ยมประเมิน
5 ปี
ของทีมงาน โคกหนองนา
ครับ
นะครับว่าใครทำได้กี่เปอร์เซ็นต์พอที่จะเป็นเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้ไหม
ตอนนี้พี่ได้รับโอกาสนั้นไหมครับที่จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้
ตอนนี้มีอยู่10 คน10 คนใน113 ครัวเรือน
ครับ
213 ครัวเรือนมีอยู่10
ครับ
คนผมเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อครับเห็นเป็นปูนซีเมนต์ตรงนั้นเพื่ออะไรครับทำอะไรนะครับ
เป็นฝายน้ำล้นครับให้น้ำมันเวลาน้ำมันแรงอีกเดือนหน้ามันมาแรงมากให้มันไหลเพียงพอไม่ทำลายคันนา
ครับ อ๋อไม่ทำอะไรกันนาก็คือว่า
เพราะปีที่แล้วตรงนี้โดนน้ำพัดทำลายหมด
อ๋อครับครับทีนี้ก็เลยมาขุด
ใช่ครับ
เป็นโคกหนองนาแบบขนาดย่อมของตัวเอง
ใช่ครับที่พอมีน้ำไหลผ่านเพราะโดยหลักการขุดแล้วคือเราต้องวางแผนผัง ของโคกหนองนาพูดง่ายๆแบบเหมือนเราสร้างบ้านสร้างเมืองเราต้องมีแผนผังเมือง
ครับ ทีนี้ผมถามอะไรหน่อยนะครับพี่คือการขุดโคกหนองนานี่มันเป็นความสุขหรือว่ามันเป็นแบบไหนเป็นมันมีความสุขไหมการทำโคกหนองนาหรือว่ามันเป็นแบบมีวิธีการที่จะอยู่รอดได้ไหมกับการทำโคกหนองนานี่ครับ
ความสุขครับ มีครับ
มันเป็นทางรอดหรือเป็นทางเลือกหรือเป็นยังไง
เป็นทางรอดไม่ใช่เป็นทางเลือก
ครับอธิบายให้กว้างว่าทางรอดเพราะ
เป็นทางรอด เพราะเรามีทุกอย่างใช่ไหมในนามีอะไรครับ
ในนาหรือในน้ำ
ในนา
ในน้ำอ่ะ
ในคลองในน้ำมีอะไร
ในคลองมันมีน้ำเนาะ
มีน้ำต้องมี
ต้องมีเราก็เลี้ยงปลาหรือสัตว์น้ำ
เลี้ยงปลาครับทั้งรอด
ครับ แล้วก็
แล้วก็ในใต้ต้นไม้เราก็มีอะไรครับ ผลไม้ก็เยอะแล้วก็มีอะไรสมุนไพรหรือพวกไอ้ พืชผักสวนครัว
ครับ
ที่เราจะมีทุกอย่าง
ครับ
เพราะเราแหล่งน้ำเราก็มีใช่ไหมครับ
ครับ ทีนี้
แต่ถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำเลย มันก็ไม่มีอะไรกินนี่คือทางรอดไหมครับไม่ใช่ทางเลือก
คือน้ำเป็นชีวิต
ใช่ครับ
เป็นชีวิตของเรา
ใช่ครับ
ทีนี้พี่ ผมลงท้ายด้วยจะขอฝากให้พี่คุยกับ เพื่อนๆที่ทำโคกหนองนาว่าฝากข้อคิดอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับพี่ มาทางร่มเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะดำผมเป็นคนขาวรูปหล่ออยู่แล้ว
เดือดร้อนเหลือเกิน
ครับก็คือจะฝากความคิดว่าทุกคนตั้งเป้าหมายสูงมากนะครับโคกนาที่ผมได้ผ่านตรวจ ผมเป็นในหนึ่งในคณะกรรมการเข้าไปตรวจทุกคนตั้งเป้าหมายสูงทำแล้วต้องได้เงิน ทำนี้ต้องได้เงิน พอไปเดินตรวจทุกคนบอกทำแล้วไม่เห็นได้เงินได้เฉพาะปลาอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าการทำทุกผลไม้กล้วยหมากมะพร้าวหรือทอดมาปีหนึ่งไม่สามารถที่จะกินได้
ครับ
มันต้องใช้เวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำอะไรที่เป็นกินได้ รอบใช่ไหมตะไคร้พริก ต้องอยู่กับกล้วยอยู่กับอะไรหมดนะครับ
ครับ
นี่ถึงจะนี้เพราะนั้นทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อน เราหวังผลระยะยาว3 ปีถึงจะได้ผลเกือบ
ครับ
100%
ครับนี่ก็เป็นความก็เป็นการทางรอดของเราอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะรอดเนี่ยเราก็ต้องทำแล้วก็ใจเย็น
ใช่ครับ
แล้วก็อดทน
ใช่ครับ
ไม่ใช่อดทนเฉพาะการทำนะอดทนต่อการคำพูด
ครับ
ของคนข้างๆหรือคนที่ไม่เห็นด้วย
ใช่ครับ ครับ
แล้วใช้ความคิดยังไงถึงชนะมาได้ครับกับความคิดของคนที่ไม่เห็นด้วยนี่
ครับ ผมใช้ความคิดที่ว่า ทำให้เขาดู ทำให้เขาดู เขาเพราะจะมีคนมาพูดเยอะมากว่า ผมทำไม่ได้หรอกเพราะว่าลงทุนเยอะแยะจริงๆแล้วผมไม่ได้ลงทุนเพราะผมถืออคติว่า ทัศนคติว่ารู้อะไรไม่เท่า เรารู้จักกัน เรารู้จักกันเราจำเป็นต้องซื้อไหมครับตัวนี้ ไม่จำเป็น
ครับ
ไม่จำเป็นไปขอได้หมดนี่คือทางรอดเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเพราะมีแต่คนมาดูงานเขามาหาว่าผมลงทุนเยอะ
ใช่ ครับ
สูงเพราะมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับมีอะไรต่างๆกับเพื่อนที่ทำด้วยกัน
ครับมีเยอะมาเพื่อนเขาไม่มีเลยกล้วยก็ไม่มีหมากก็ไม่มีเขาบอกเขาค่อยๆซื้อ
อ๋อ ครับสรุปแล้วก็คือรู้อะไรไม่เท่า
เรารู้จักกัน
ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับช่องวสันต์ดาวเทียมนะครับกับรายการคนกับป่าครับผม